สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเด่นเป็นกระแส ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆ ปรเมศวร์ชี้คดีลุงพล หากคิดสู้ในชั้นอุทธรณ์ฎีกา เป็นไปได้ยากที่จะหลุด ล่าสุดนายปรเมศวร์ อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุด ให้ความเห็นถึงกรณีศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกลุงพล 2 ข้อหารวม 20 ปี ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า คดีน้องชมพู่การที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่าพฤติการต่างๆในเหตุการณ์ชัดเจนแล้ว คดีอาจไม่จำเป็นจะต้องมีประจักษ์พยานเสมอไป แต่มีพยานแวดล้อม และโดยเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ ซึ่งมีความสมเหตุสมผล เช่น การชันสูตรพลิกศพ ซึ่งคดีของน้องชมพู่แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตจากการขาดอาหารและน้ำ หากย้อนกลับไปในวันที่เจอศพน้องชมพู่ลุงพลเป็นคนขึ้นไปเจอศพคนแรก และมีการพูดด้วยว่าน้องน่าจะขาดอาหาร ซึ่งน่าสังเกตว่าลุงพลรู้ได้อย่างไร และพูดออกมาตรงกับการชันสูตรพลิกศพ นอกจากนี้ลุงพลยังมีการพูดพยายามเบี่ยงประเด็นว่าคนร้ายเป็นชายอายุ 30 ปีแบกเป้ หากวิเคราะห์พฤติการของลุงพล เฉพาะช่วงเวลาที่เจอศพก็พบพิรุธแล้ว ประกอบกับผลการตรวจเส้นผมของน้องชมพู่ที่พบในที่เกิดเหตุ และที่พบในรถของลุงพลตรงกัน ยิ่งทำให้หลักฐานมัดตัวลุงพลแน่น นอกจากนี้อาจารย์ปรเมศวร์บอกอีกว่า หลังจากศาลมีคำพิพากษาลงมาแล้ว ต้องชื่นชม สื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ต่างๆนำมาเทียบเคียงกับคำพิพากษา ยิ่งทำให้เห็นชัดว่าใครคือคนร้าย ส่วนแรงจูงใจสื่อก็มีการไปสัมภาษณ์ตำรวจ ชุดคลี่คลายคดี และนำเสนอแล้วว่า มาจากน้ำผึ้งหยดเดียว และเป็นการควบคุมอารมณ์ตนเองไม่อยู่ ทำให้เหตุการณ์บานปลาย ซึ่งอาจารย์ปรเมศวร์มองว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างละเอียดรอบคอบ และองค์ประกอบชัดเจนครบทุกมิติแล้ว ลุงพลรอดยาก หากลุงพลจะสู้ก็มีสิทธิ์ทำได้แต่โอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกา อาจารย์ปรเมศวร์มองว่าเป็นไปได้ยาก เพราะจากการอ่านคำพิพากษาใช้เวลาค่อนข้างนาน เชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็ม มีความละเอียดรอบคอบ ครบทุกมิติแล้ว และเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมาก และหากจะสู้จนถึงขั้นหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกา ต้องยื่นพยานหลักฐานหักล้างให้กับศาลตั้งแต่ศาลชั้นต้น เอาแล้วงานนี้ทนายตั้มอดีตทนายลุงพลเคลื่อนไหวแล้วหลังศาลตัดสินคุก 20 ปี จากคำพิพากษาคดีลุงพลที่ออกมา ทีมข่าวได้คุยกับนักกฎหมายสองคนคือทนายตั้มกับอัยการปรเมศวร์มองต่างกันเรื่องทิศทางคดี โดยอัยการปรเมศวร์มองว่าการที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่ามีหลักฐานบ่งชี้พฤติกรรมชัดเจนแล้ว ยากที่จะหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกา ขณะที่ทนายตั้มมองต่าง บอกว่าที่จริงหลักฐานในคดีไม่ได้แน่นขนาดนั้น เขายังเคยพูดเลยว่าคดีนี้ใครมาทำก็รอด แต่ทนายลุงพลพลาดที่ไม่ต่อสู้ด้วยนิติวิทยาศาสตร์ จนศาลพิพากษาลงโทษจำคุก โดยเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม เลขาธิการ มูลนิธิ ทีมงานทนายประชาชนบอกว่า ผิดคาดเมื่อเห็นคำพิพากษาในคดีน้องชมพู่ตัดสินจำคุกลุงพล เพราะเคยพูดแต่แรกว่าคดีนี้ใครทำก็ยก เนื่องจากเป็นคดีที่พยานหลักฐานบาง หลักฐานสำคัญคือเส้นผมถูกสับที่พบในจุดเกิดเหตุ และในรถลุงพล ก็ไม่พบ DNA ว่าเป็นผมของใคร พิสูจน์ได้แค่ว่าเป็นสายฝั่งแม่ และรอยขาดของเส้นผมมีของมีคมอะไรอีกบ้าง ที่จะตัดแล้วเกิดรอยลักษณะเดียวกัน แต่ทนายลุงพลพลาดที่ไม่นำผู้เชี่ยวชาญมาสืบพยานต่อสู้ประเด็นนี้ กลับไปต่อสู้ว่าสุนัขพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขา ซึ่งไม่ใช่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ทำให้ศาลเชื่อหลักฐานฝั่งโจทก์ซึ่งตำรวจรวบรวมได้แน่นหนามากกว่า จนถูกพิพากษาจำคุก ส่วนคำให้การของลุงพลก็มีพิรุธ โดยวันเกิดเหตุลุงพลให้การว่าไปบอกพระว่าน้องชมพู่หาย ทางที่โทรศัพท์ลุงพลอยู่กับป้าแตน ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าลุงพลรู้ได้อย่างไร นายสิทธามองว่าคดีนี้ศาลมองว่าจำเลยมีพิรุธจากคำให้การที่ไม่ตรงกัน สำหรับการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ปกติจะไม่นำสืบพยานเพิ่มแล้ว แต่จะนำหลักฐานที่ว่ากันมาแล้วในศาลชั้นต้นมาให้ศาลอุทธรณ์อ่าน ซึ่งส่วนตัวมองว่าผลพิพากษาในชั้นหลังจากนี้ยังออกได้ทุกทาง ไม่ว่าจะหนักขึ้น เป็นเจตนาฆ่า คืออาจจะมองว่าการเอาตัวน้องไป เป็นการเล็งเห็นผลให้น้องเสียชีวิต ยกฟ้องหรือยืนตามศาลชั้นต้นก็ได้ เมื่อถามว่าช่วงที่เข้าไปช่วยเรื่องคดีให้ลุงพล พอทราบข้อมูลเกี่ยวกับคดีอย่างไรบ้าง นายสิทธาบอกว่าก็พอจะรู้เรื่องอะไรบ้าง แต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ส่วนหลังจากนี้จะมีโอกาสกลับไปทำคดีให้ลุงพลอีกหรือไม่ นายสิทธาไม่ตอบตรงๆ บอกเพียงว่า ตอนนี้ลุงพลเรียนกฎหมายแล้ว และก็เรียนเนติด้วย ตนเองจะไปยุ่งทำไม ทนายตั้มก็เชื่อว่าคดีน้องชมพู่อาจต้องใช้เวลาอย่างต่ำ 3 ปี กว่าจะจบชั้นศาลฎีกา ด้านนายปรเมศวร์ อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดมองว่าคดีนี้ส่วนตัวยังไม่ได้อ่านคำพิพากษาอย่างละเอียดแต่การที่ศาลตัดสินแบบนี้แสดงว่าพฤติการต่างๆในเหตุการณ์ชัดเจนแล้วโดยมองว่าคดีอาจไม่จำเป็นจะต้องมีประจักษ์พยานเสมอไป แต่มีพยานแวดล้อมและนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ซึ่งมีความสมเหตุสมผลทำให้ศาลลงโทษได้เมื่อถามว่าจากพยานหลักฐานที่ศาลยกในคำวินิจฉัยลุงพลมีโอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาได้หรือไม่ นายปรเมศวร์บอกว่าส่วนตัวมองว่ายากเพราะจากการอ่านคำพิพากษาใช้เวลาค่อนข้างนานเชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็มมีความละเอียดรอบคอบครบทุกมิติแล้วและเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมากศาลจะวินิจฉัยละเอียดมากกว่าปกติส่วนกรณีที่ย่อหน้าสุดท้ายของคำพิพากษาฉบับย่อมีความเห็นอธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารที่ตรวจสำนวนและทำความเห็นว่าพยานหลักฐานของโจทก์และโจทก์ร่วมมีข้อสงสัยตามสมควรเห็นควรให้ยกฟ้องโดยให้รวมในสำนวน จะเป็นข้อที่ฝ่ายลุงพลใช้ต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาได้หรือไม่นายปรเมศวร์บอกว่าส่วนตัวยังไม่เห็นรายละเอียดแต่เชื่อว่าอาจหมายถึงข้อหาอื่นๆที่มีการยกฟ้องไป ซึ่งก็ต้องดูว่าพยานโจทก์ตรงไหนที่น่าสงสัยส่วนตัวขอดูรายละเอียดก่อนแต่ก็มองว่าอาจเป็นข้อที่ฝ่ายลุงพล นำไปใช้ต่อสู้คดีได้เช่นกันโดยนายปรเมศวร์เชื่อว่าคดีนี้มีการอุทธรณ์แน่นอนโดยมองว่าจะใช้เวลาไม่ถึง2 ปีก็จะจบในชั้นฎีกาแต่อย่างน้อยคำพิพากษาในศาลชั้นต้นทำให้สังคมได้ตาสว่างขึ้น ล่าสุดลุงพลพูดถึงพ่อแบมพยานปากเอกลั่นไม่ข่มขู่ใครแน่นอน หลายคนติดตามกันมา3 ปีกว่าสำหรับคดีของน้องชมพู่ที่เสียชีวิตหลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารได้ตัดสินจำคุกนายชัยพลวิภาจำเลยที่1ซึ่งปรากฏว่าจากหลักฐานต่างๆพบว่าลุงพลมีความผิดในความผิดฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายพรากเด็กอายุยังไม่เกิน15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควรรวมต้องโทษจำคุก 20 ปีแต่ศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวในวงเงิน 500,000 บาทและยกฟ้องนางสมพรหลับโพ หรือป้าแตน เกี่ยวกับเรื่องราวหลายคนต่างชื่นชมพ่อแบมนายวัชรินทร์กงแก่นเท้าพยานปากสำคัญของฝั่งนายอนามัยวงศรีชาและนางสาวิตรีวงศรีชาพ่อและแม่ของน้องชมพู่ที่ยังยืนยันคำเดิมไม่เปลี่ยนแปลงซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสว่าพ่อแบมโดนข่มขู่อีกด้วยแต่ก็ยังเป็นพยานปากเอกให้จนล่าสุดศาลสั่งจำคุกลุงพล 20 ปี ครั้งแรกผมพูดนิดเดียว แต่ว่าเขาก็มาที่บ้าน ทำให้ผมตกใจ ทำให้ผมกลัว แต่ถ้าผมไม่พูดอะไร ผมกลัวจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับผม ผมเลยตัดสินใจพูดทุกอย่าง ผมถึงกล้าพูด ตอนที่เขามาคุกคามตอนพิสูจน์หลักฐาน ตนยืนอยู่หน้าบ้าน พอตำรวจออกมาหมด ผมก็กำลังจะเดินเข้าบ้าน เขาก็ขับรถมาบีบแตรให้ผมหยุด และจะเข้ามาทำร้ายผม แต่ผมก็ตั้งตัวทัน และเขามองเห็นลูกชายผมอยู่ด้วย เขาก็เลยไม่กล้า เลยบังคับให้ผมเปลี่ยนเวลาวันที่ เปลี่ยนความจริง ล่าสุดด้านลุงพลได้รับการบายศรีสู่ขวัญที่วังปู่ปาริจิต นาลุงพลป้าแตน ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ซึ่งลุงพลได้พูดถึงว่า พ่อแบมที่เป็นพยานปากเอกว่า ไม่ได้ไปข่มขู่ ให้เปลี่ยนคำให้การตามที่พ่อแบมกล่าวอ้าง และไม่มีพฤติกรรมที่จะข่มขู่ทำร้ายร่างกายพ่อแบม โดยลุงพลพูดถึงพ่อแบมว่า พ่อแบมเคยติดคุกคดีตัดไม้ ระยะเวลาประมาณ1 ปี มีลุงนี่แหละที่คอยช่วยเหลือครอบครัวของพ่อแบมมาตลอด ลุงจะไปข่มขู่พ่อแบมเรื่องอะไร มันไม่เกี่ยวกัน มันเป็นสิทธิ์ของพ่อแบมที่จะพูด แต่เป็นสิทธิ์ของลุงเช่นกัน ที่จะต้องพิสูจน์ความจริงให้ได้ คนชื่อชัยพลวิภากล้าทำ กล้ารับ ไม่มีการข่มขู่แน่นอน ป้าถอนแฉลุงพล เผยก่อนหลังดัง นึกว่าคนละคนกันเลย สืบเนื่องจากกรณีข่าวดังของน้องชมพู่ล่าสุด ศาลจังหวัดมุกดาหารตัดสินจำคุก 20 ปี ลุงพลในความผิดฐานกระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย พรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุสมควร ก่อนที่ศาลจะอนุญาตให้ลุงพลประกันตัวออกมาสู้คดีอีกครั้ง โดยหลังจากคำตัดสินศาลสิ้นสุดลงก็มีหญิงรายหนึ่งร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ หลังได้ฟังคำพิพากษาจากศาล ซึ่งเธอคนนั้นก็คือ ป้าถอนแห่งบ้านกกอก อดีตเพื่อนสนิทของลุงพล ล่าสุดป้าถอนได้มีโอกาสได้มาร่วมออกรายการโหนกระแสที่มีหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย เป็นพิธีกร โดยได้มีการบอกถึงสาเหตุที่ร้องไห้ออกมา หลังจากมีคำตัดสินของศาลโดยป้าถอนเปิดใจว่าเสียใจที่โดนหลอก ซึ่งเมื่อศาลตัดสินออกมาแล้ว เธอก็เชื่อในคำตัดสินของศาล อีกทั้งตอนนี้ไม่ได้คุยกับลุงพลแล้ว เพราะเขาไม่คุยกับเรา ตั้งแต่เขาดัง เขาก็ไปเลย ป้าร้องไห้บ่อยมากกับลุงพล เพราะมันหลายอย่าง ทั้งช่วยเหลือ ทั้งอบอ้อมอารี โจมตีเราก็ไม่เคย เพราะถ้าเธอรักใครแล้วเธอให้เต็มที่เลย ให้ได้ทุกอย่าง แต่เขาไม่เคยเห็นใจเราเลย ไม่เคยแบบว่าป้าถอนดีอย่างนั้นอย่างนี้เขาไม่เคยเลย ไม่เคยคิดเห็นใจเราเลย ทั้งๆที่ลูกหลานเราก็ดูแล ขนาดข้าวไม่มีกินไม่พอกิน เธอก็ให้สามี สีไปให้ เรื่องกินเธอไม่เคยคิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองเลย ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา ตอนที่น้องชมพู่หาย เธอก็ทำนาและสามีก็แบ่งข้าวให้เขา30 ถุง แต่เขาก็ไม่กล้ามาเอา ตามม็อกก็เอารถไถแบกข้าวออกไปให้ถึงบ้าน ดูแลกันแบบพี่แบบน้อง เขาก็บอกว่าป้าถอนถ้าได้ดิบได้ดีแล้ว จะไม่ลืมป้าถอนนะ หนูก็บอกหนูทิ้งมันไม่ได้หรอก เพราะบ้านกกอกมันไม่มีใคร หนูก็ต้องดูแลมัน วันที่เกิดเหตุน่ะ หนูก็ทำกับข้าวเลี้ยงจนมาถึงวันที่เขาดัง หนูก็บอกไม่เป็นไร แต่นิสัยเขาหนูไม่เคยรู้เลย เพราะว่าออกจากงานมาอยู่บ้านนอก ก็เหมือนหนูเป็นพี่เขานะคะ หนูก็โอเคเหมือนญาติกัน ก็พี่น้องกันเนาะ บ้านหนูสายเลือดเดียวกัน ทั้งหมู่บ้านด้วย เขาไม่เห็นหนู หนูก็ไม่เป็นไร หนูยังมีพี่น้องของหนู ที่อยู่ในหมู่บ้านหนูก็มี ป้าถอนระบายความในใจ